สวัสดีครับผมคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาเปลี่ยนหัวเทียน MG ZS นะครับผมโดยอุปกรณ์ก็จะมีหัวเทียนนะครับไขควงแบนแฉกแล้วก็บล็อกสำหรับหมุนหัวเทียนออกนะครับอันนี้จะเป็น 16 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลิงก์ผมแปะไว้ให้ด้านล่างนะครับอุปกรณ์เปลี่ยน แล้วก็ บล็อกไว้ขันน็อตตัวหัว ตัวจุดระเบิดนะครับตัวนี้ ขนาด 8 มิลนะครับ ก่อนอื่นเราเปิดฝากระโปรงขึ้นมาก็จะเจอแบบนี้นะครับแล้วจะมีน็อต หัวแฉก1ตัว2ตัว3ตัว แล้วก็จะมีตัวหัวแบนเอาไว้ขันท่อตรงนี้ออกนะครับแล้วก็น็อตอีกตัวที่4ตัวที่5แล้วก็ด้านหลังจะมีอีก1ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากหมุนตัวแรกออกไปเลยครับ จะหมุนตัวไหนก่อนก็ได้นะครับอันนี้ไม่มีผลอะไร ก็หลังจากหมุนน็อตออกมานะครับ ผมก็จะเอาน็อตวางไว้ตรงนี้ จะได้ไม่หายนะครับอันนี้ ค่อยๆหมุนออกมาทีละตัว ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากนะครับ มันจะค่อนข้างลำบากหน่อยตอนเอาตัว ฝาตัวปิดด้านล่างนะครับตัวกรองอากาศออก เพราะมันค่อนข้างแน่น ก็ครั้งแรกอาจจะใช้เวลานิดนึงครับถ้าเปลี่ยนครั้งที่2ก็ ไม่น่าจะนานนะครับตัวนี้หัวเทียนก็ทางศูนย์นี่ ทางศูนย์ให้เปลี่ยนทุกๆ 40,000 ชั่วโมง 40,000 กิโลนะครับอันนี้ แล้วแต่การใช้งานนะครับ ก็ ถ้าเปลี่ยนเองเราก็ไม่ต้องเสีย ตังค่าบริการเปลี่ยนนะครับ โอ้น็อตหล่นครับอันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บ เสร็จแล้วเราก็เอา ไขควงหัวแบนนะครับหมุนตัวท่อตรงนี้ออกนะครับจะมีสลักหมุนออกตรงนี้ แล้วก็ดึงออก โอเคเสร็จแล้วมา ทำเหมือนกันครับด้านหลังก็จะมี หัวแบนนะครับหมุนออกคลายออกแล้วก็ถอดตัวท่อออกนะครับตรงนี้ โอเคเรียบร้อยหลังจากถอดท่อแล้วนะครับเราก็จะเอาฝาครอบตัวกรองออกนะครับตรงนี้ เปิดมาก็จะเจอกรองอากาศนะครับผมทำคลิปไปแล้วนะครับตรงนี้ เอาออกมานะครับ แล้วก็จะมีจุกตรงนี้นะครับที่มันล็อกอยู่ เป็นพลาสติกนะครับ ล็อกกับเหล็กอยู่ จำนวน4จุดนะครับเราต้อง งัดใช้แรงนิดนึงนะครับดึงมันขึ้นมา ใช้มือกดนะครับแล้วยกขึ้นนะครับ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะมีอะไรมางัด ด้านล่างขึ้นนะครับ แต่ต้องระวังนะครับ อย่าให้โดนสาย ตรงนี้จะล็อกค่อนข้างแน่นนะครับ สามารถใช้ไขควงช่วยงัดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันแน่นมาก โอเค ผมตัดกลับมาแล้วนะครับว่า งัดขึ้นแล้วนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงคอยจุดระเบิด 4 ตัวนะครับ ตรงนี้ ก็จะใช้ ไขควงหรือบล็อกเบอร์ 8 นะครับ ผมใช้บล็อกเบอร์ 8 ตรงนี้หมุนออกนะครับ ก็จะวางไว้ตรงนี้ครับ โอเค ทำการหมุนออกทั้ง 4 ตัวนะครับ หลังจากที่เราหมุนออกแล้วนะครับ เราก็จะ ทำการถอดตัวคอยจุดระเบิดออกนะครับ เพราะว่าหัวเทียนจะอยู่ใต้คอยตรงนี้ เราทำการดึงขึ้นได้เลยนะครับ ตัวคอยจุดระเบิดตรงนี้ แล้วก็วาง เรียงไว้ตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นมาทั้ง 4 ตัวเลย โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้บล็อกหัวเทียนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวเทียนเห็นไหมครับ ดำๆตรงนี้ มีอยู่ 4 ตัวนะครับทั้งหมด โอเค บล็อกตรงนี้ จะมีแม่เหล็กอยู่นะครับ เวลาหมุนออกมันก็จะดูดขึ้นมาเลย ใส่ให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็ทำการหมุน ทวนเข็มนาฬิกา เห็นไหมครับ มันจะดูดขึ้นมาเลย เพราะว่าบล็อกตัวนี้มันมีแม่เหล็กด้วย มาดูสภาพหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหัวเทียนใหม่มาให้ดูนะครับ ว่าสภาพมันต่างกันยังไง เรามาดูความต่างนะครับ ก็สีก็ค่อนข้างต่าง ด้านขวาจะเป็นหัวเทียนใหม่นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นหัวเทียนตัวเก่า เดี๋ยวเราจะเอาหัวเทียนใหม่ใส่เข้าไปครับทีนี้ หมุนออกมาให้หมดนะครับ มีทั้งหมด4ตัว โอเค สมมุติว่าหมดแล้วนะครับ ผมตัดมาที่ ตอนที่เราจะเอาหัวเทียนเข้าไปใส่ อันนี้จะเป็นตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ ยี่ห้อ น่าจะเป็น Tros ที่ติดมากับรถนะครับ หรือเราจะใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่หัวเทียนกัน ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ สามารถเอาหัวเทียนใส่แล้วก็ หย่อนลงไปได้เลย ไม่ต้องกลัวหัวเทียนหล่นกระแทก เสียหายนะครับตรงนี้ เพราะว่าบล็อกตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กอยู่แล้ว โอเค สมมติว่าใส่หัวเทียนครบ4ตัวแล้วนะครับ เราก็จะมาเอาคอยจุดระเบิดตรงนี้ เสียบเข้าไปที่เดิม กดลงไปนะครับ มันจะเป็น ตัวพลาสติกนะครับตรงนี้ หลังจากกดลงไปแล้วนะครับ เราก็จะเอาน็อต หมุนเข้าไปเหมือนเดิม เช็คดูว่าแน่นหรือเปล่านะครับ แล้วก็เอาน็อตตรงนี้ใส่เข้าไปเหมือนเดิม หมุนเข้าไป ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้บล็อกหมุนเข้าไปให้มันแน่น เราก็จะใช้บล็อกตัว 6 มิลนะครับ หมุนเข้าไปเหมือนเดิม หมุนให้รู้สึกว่าตึงมือก็พอนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เช็คอีกรอบนึงครับว่าแน่นหรือเปล่า โอเคน่าจะเรียบร้อยครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาตัวกรองอากาศนะครับ มาวางไว้เหมือนเดิม ก็ใส่ย้อนกลับเข้าไปนะครับ จังหวะใส่ตรงนี้นะครับใส่ให้ตรงรูนะครับ แล้วก็กดลงไปเลย กดลงไปให้สลักตรงนี้มันโผล่ขึ้นมานะครับ โอเคเราเช็คดูว่าแน่นหรือเปล่า แล้วมันจะมีสายตรงด้านหลังนะครับเขี้ยว ก็เอามาใส่รูให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอากรอง อากาศตรงนี้มาวาง อันนี้จะเป็นกรองอากาศนะครับ วิธีการเปลี่ยนกรองอากาศผมก็ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับอยู่ในช่องไปตามกันดูนะครับก็คือทำวิธีคล้ายแบบนี้นะครับเปิดแค่ฝาครอบแล้วก็เอากรองอากาศออก แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปแค่นั้นเองครับ เสร็จแล้วเอาฝามานะครับ มันจะมีสลักอยู่ด้านหลังนะครับดูให้ดีๆนะครับว่าตรงหรือเปล่า ถ้าใส่ตรงแล้วก็ มันก็จะพอดีตรงนี้ โอเคแล้วก็เอาท่อดันเข้ามาครับ เสร็จแล้วก็เอาท่อด้านหน้าดันเข้าไป ยังไม่ต้องแน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดันเขาอีกรอบหนึ่ง เราสามารถเอาน็อตมาหมุน ใส่ได้เลยนะครับ 1 2 3 4 5 5 ตัวนะครับ หมุนปิดตัว ฝาครอบกรองอากาศ เสร็จแล้วก็ใช้ไขควงหมุนให้แน่นอีกทีหนึ่ง โอเคหลังจากหมุนตัวน็อต ฝาครอบกรองอากาศเรียบร้อยเราก็จะเอาท่อ ดันใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ไขควงปากแบน ล็อกอีกทีหนึ่ง มันจะมีคลิปตรงนี้ โอเคด้านหน้าเสร็จแล้วเราก็มาทำด้านหลังนะครับดันเข้ามาให้แน่นนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงปากแบนหมุนคลิป รัดอีกทีหนึ่ง โอเคครับ เรียบร้อยครับ วิธีการเปลี่ยนหัวเทียนเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันดู อ๋อสตาร์ทติดนะครับตรงนี้